สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Sundry นะครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ การใช้งานสูตร Google Spreadsheet นะครับ วันนี้จะมา reaction นะครับ เป็นคำสั่ง Date Diff นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคำสั่ง Date Diff เนี่ยยังไม่มีการอัปเดตพัฒนาสูตรนะครับ ตอนที่ผมทำตอนนี้เริ่มรู้สึกว่ามีการพัฒนา มีการเพิ่มฟังก์ชันในสูตร syntax ในสูตรขึ้นมา ผมก็เลยอยากหยิบยกมาเล่าให้ฟังนะครับอืมทำมาได้ตั้ง เจ็ดสิบ ชีตละอ่ะขอเปลี่ยนชื่อชีตหน่อยละกัน เป็นอันนี้ถือว่าเป็น Date Diff แล้วกันนะครับคำสั่ง Date Diff คือคำสั่งในการหาวันที่ปัจจุบันนะครับ หรืออเขาเพิ่มเติมเข้ามานะครับ มีการคำสั่งในการหาเดือนหาเดือนปัจจุบันด้วย แล้วก็ปีปัจจุบันด้วย ถ้าสมมุติว่าเป็นปีที่ผ่านมาแล้ว หรือเดือนที่ผ่านมาแล้ว หนึ่ง เดือนก็จะเป็นหมายจะจะโชว์หมายเลขหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าปัจจุบันจะโชว์หมายเลขศูนย์อะไรประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ ถ้าท่านใดเมตตาที่จะสนับสนุนช่องก็สามารถที่จะกดปุ่มรูปหัวใจใต้คลิปได้เลยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เป็นคลิปเทคนิคดีๆนะครับ ช่องของเราจะเป็นเรื่องของการพูดถึงเทคนิคของ Google Spreadsheet นะครับ ถ้าท่านใดติดเทคนิคอะไรก็มาสามารถมาค้นดูในช่องได้นะครับอ่ะนะครับ มาเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือถ้าสมมุติผมต้องการหาวันที่ปัจจุบันนะครับ วันที่ปัจจุบันเนี่ยบางทีเราต้องการค้น คือเรามีชุดข้อมูลอย่างนี้นะครับ ชุดข้อมูลที่เป็นชุดข้อมูลตัวเลขที่เราต้อง summary ว่าเฮ้ยต้องการรู้ว่าน้ำหนักต่อวันวันปัจจุบันวันนี้มันเท่าไหร่ เมื่อวานนี้เท่าไหร่สองวันย้อนหลังนั้นเท่าไหร่ เราจะต้องใช้สูตร Date Diff นะครับ ในการที่จะดึงสร้างเขาเรียกว่าสร้าง field หรือคอลัมน์ dummy ขึ้นมาที่แสดงข้อมูลของ Date Diff ไว้ หลังจากนั้นเราค่อยจะไปทำการ Query sum โดยที่ Date Diff เท่ากับอะไรอะไรก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอ่ะอย่างแรกเลยคำสั่ง Date Diff นะครับอ่าคำสั่ง Date Diff ก็พิมพ์ Date Diff เลยนะครับอ่า Date Diff วันที่เริ่มต้นนะครับ วันที่เริ่มต้นผมบอก เอ สอง นะครับ ก็คือ เอ สอง ตัวนี้จุดชุดนี้นะครับ เอ สอง อ่าวันที่สิ้นสุดนะครับ วันที่สิ้นสุดเป็นวันนี้นะครับ ก็คือ today นะครับ อ่าแล้วก็หน่วยเมื่อก่อนจะไม่มีหน่วยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมี syntax เพิ่มเข้ามาหน่วย ถ้าเราบอกหน่วยเป็นวันนะครับมันก็จะเป็นวันที่ปัจจุบัน ถ้าเราบอกหน่วยเป็นเดือนนะครับ ก็จะเป็นเดือนปัจจุบัน ถ้าเราบอกหน่วยเป็น y ก็จะเป็นปีปัจจุบัน มี m m ด้วยมันเนาะอ่าทีนี้ผมลองเป็นเดือนก่อน เป็นวันก่อนนะครับอ่าอ่าพอเป็นวันปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกว่าวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสองเนี่ย นับถอยหลังไปเนี่ยประมาณ สามสิบห้า ก็ สามสิบสี่ สามสิบห้า วันนะครับอืมเห็นไหมครับ กด enter ปุ๊บนะผมกดปุ๊บเลยอ่าอ่าสามสิบสี่ มาดูวันปัจจุบันนะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดูวันปัจจุบัน มีมีวันปัจจุบันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมเพิ่งดึงข้อมูลมา ถ้าใครท่านใดที่สนใจที่จะเอาเอาข้อมูลลักษณะเกี่ยวกับวันที่ไปใช้งานเห็นไหมครับไปใช้งานนะครับ ก็ต้องต้องไปเอาข้อมูลปัจจุบันมาเห็นไหมครับวันนี้ผมทำเมื่อผมทำวันที่ สามสิบ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก็ได้นะครับ time to time นะครับผมพิมพ์ time ให้ดูเอาตัวทีนี่ครับวันนี้วันนี้ผมทำตอน สิบเอ็ด โมงเนาะวันวันเสาร์ที่ สามสิบ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ชุดนี้นะครับก็เป็นวันที่ สามสิบ เป็นจะมีค่าเป็นศูนย์ค่าเป็นศูนย์คือวันปัจจุบัน ทีนี้ถ้าสมมติว่าผมต้องการหา sum ข้อมูลที่เมื่อวานนี้มาใช้งานเนี่ย ผมก็ต้อง sum โดยที่ field เนี้ย field นี้เป็นยกตัวอย่างว่าผมจะ sum ชุดนี้นะครับผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ทำให้ดู ยกตัวอย่างนะโอ้ยอ่ะยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมขอ fill ก่อนแล้วกัน อันนี้ข้อมูลขอฟิลเตอร์ก่อนฟิลเตอร์นะ แล้วทีนี้ผมจะบอกว่าน้ำหนักรวมนะน้ำหนักรวมของค่าหนึ่งค่าหนึ่งคือของเมื่อวานนะครับหนึ่งมี หนึ่งจุดสี่ ด้วยเหรออ๋อโทษทีน้ำหนักรวมของค่าหนึ่งนี่ดูนะครับ ผมจะล้าง แล้วผมจะลองเป็นหนึ่งดูนะครับหนึ่งคือเมื่อวานที่ผ่านมาตกลงเนี่ยครับวันที่ยี่สิบเก้าเมื่อวานที่ผ่านมา ทีนี้ผมลองว่าน้ำหนักรวมเนี่ยเท่าไหร่ยี่สิบเก้าเนี่ยเมื่อวานที่ผ่านมาปึ๊บอ่าสองหมื่นอ่าสองหมื่นน้ำหนักสองหมื่น สองหมื่นก็เท่าไหร่ยี่สิบตันเหรออ่าน้ำหนักยี่สิบตันเมื่อวานอ่ะทีนี้ผมมาลองว่าอ่าถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าเป็นอย่างนั้นคุณก็มาลอง query ดูก็ได้ ผมจะ query ให้ดูนะครับ ผมจะ query sum ให้ดูเลยก็ได้ครับเอ่อเท่ากับ query นะครับ ชุดข้อมูลนะชุดข้อมูลชุดนี้เลยครับ เอา date diff มาด้วยนะครับ แล้วก็ Select อ่าผมจะ select อ่า A แล้วก็ B แล้วก็ sum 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 F ใช่ไหมครับ sum F นี่ครับ ตัวนี้เราสร้างเราจะมามีทางเงื่อนไขให้กับสูตรเราด้วยคอลัมน์ G where G where G เท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี sum เนาะก็ group group by A and B นะครับ นี้นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เอ่อเราเราไม่เอาเนี้ยดีกว่า เราเราไม่เอาไม่เอาไม่เอา B เนาะเพราะว่ามันยาวมันเยอะ ไม่เอา B เอาแต่ A ก็ได้วันเดียวนั่นแหละ ไม่เอา B ก็เป็นวันเดียวเลขเห็นไหมครับ ค่า สองหมื่น อันนี้ก็จะเป็นผลรวมของวันย้อนหลังหนึ่งวัน ถ้าเป็นสองวันก็ใส่หมายเลขสองหมายเลขสามไปย้อนหลังไปหนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้นะครับในการเป็นข้อกำหนดในการซัมของเราได้นะครับ มันเป็นเทคนิคในการที่เราจะใช้นะครับ พวกนี้เราจะมาบอกดื้อๆเฮ้ยมันหาแบบข้อมูลมาดื้อๆไม่ได้นะครับ เราต้องมาจัดการข้อมูลเขาเรียกว่าทำ Data Model เนาะถ้าเป็นลักษณะเป็น Power บี ไอ เนี่ยเขาบอกว่าตั้งทำ Data Model โดยปกติ Data Model ที่เราที่ทำก็เป็นการเป็นการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของวันที่เวลาครับ ถ้าคุณเก่งเรื่องวันที่เวลาในการสูตรทำสูตรวันที่เวลาคุณก็จะสามารถเป็นผู้มีอำนาจในการทำ Data Model เนาะอ่ะต่อมา Date Diff เนี่ยอันนี้เป็นวัน ถ้าเป็นเดือนเป็นเดือนก็ใส่ M นะครับ ผมลองใส่ M ดูสิในสูตร ใส่ M เขาก็จะเป็นเป็นเดือนให้เรานะครับขอลบ ไม่ลบก็ได้อะใส่ตัวนี้เป็น M นะครับ กด Enter นะครับ อันนี้เดือนสองเดือนสามอ่าเดือนสองก็คือเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้วันนี้วันที่วันที่สามสิบยังเป็นเดือนสามอยู่ เดือนที่แล้ว ถ้าเป็นเดือนปัจจุบันเนี่ยเขาจะเป็นศูนย์ Date Diff ตัวเนี้ยใช้กับเดือนได้นะครับ เมื่อก่อนใช้ไม่ได้นะครับ เมื่อก่อนนี้เฉพาะวันอย่างที่อย่างเดียว มีเฉพาะวันเป็นเป็นสูตรของวันที่อย่างเดียวนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นแบบนั้นอ่ะทีนี้เอ่อเดือนปัจจุบันเนี่ยจริงๆเราใช้เราเดือนปัจจุบันเนี่ยถ้าเราใช้ถ้ามีข้อมูลข้ามปีสองปีสามปีทำไม่ได้นะครับ ถ้าเดือนปัจจุบันเนี่ยเราต้องเอาปีกับเดือนมารวมกันแล้วก็มาลบอ่าเราต้องเอาปีกับเดือนมารวมกันแล้วลบด้วยวิธีการยังไง อย่างเช่นยกตัวอย่างเดือนใช่ไหมเราต้องทำแบบนี้เท่ากับเท่ากับเอ่อ Text นะครับ ตัวเลขก็คือชุดนี้แหละนะครับ จากนั้นรูปแบบ รูปแบบเราต้องเอา ปีมาบวกกับเดือนอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ปุ๊บ อ่า ก็จะได้ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้ยังไม่ใช่เดือน มันยังไม่ใช่เดือนปัจจุบันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ เดือนเริ่มต้น คือเดือนอันนี้ จากนั้นเราก็ค่อยมาหาค่าอีกค่าหนึ่งก็คือค่า ค่า text เหมือนเดิมนะครับ ค่า text แล้วก็ today เนี่ย today แล้วก็รูปแบบ อ่า รูปแบบเหมือนเดิมครับ เราก็เหมือนเดิม y แล้วก็ mm อย่างนี้นะครับ นี่ถึงจะถูก จากนั้นเราเอาสองค่านี้มาลบกัน อันนี้คือ เดือนปัจจุบันเพราะว่ามันเป็น today แล้วครับห่างกันกี่อันเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำได้ ถ้าสมมุติว่าวันที่ วันที่นี้มันเป็นเดือนสาม ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากัน ลบกันแล้วเท่ากับศูนย์ เข้าใจไหมครับอ่าสมมุติว่าเป็นเดือนสามเนี่ยก็จะค่าเท่ากับศูนย์ ผมยกตัวอย่างตัวนี้อ่ะผมเลื่อนมาเป็นเดือนสามแล้วกัน เห็นไหมครับ สองอันเนี้ยเขาจะมีค่าเป็นศูนย์แต่ตัวเนี้ยเขาจะรวมปีด้วย เมื่อไหร่ที่มีข้อมูลเราข้ามปีสองปีสามปีเป็นการอะไรข้อมูลหลายปีเนี่ยเราต้องใช้สูตรลักษณะแบบนี้ในการที่จะบวกปีเข้าไปด้วยไม่งั้นมันเจอเดือน เดือนหนึ่งก็ยังเป็นเดือนหนึ่งของปีหน้า เดือนสองก็ยังเป็นเดือนสองของปีหน้า เพราะฉะนั้นค่ามันก็จะมารวมกันมันไม่ถูกต้อง ถ้าจะให้ถูกต้องคือเดือนของปีด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่สูตรนี้ก็มีนะครับ my m อะไรอะ my อ่า my Date Diff my ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ชัวร์กว่านะครับเนี่ย เราก็เอามาลบกัน ถ้าลบกันเท่ากับศูนย์นั่นหมายความว่าเป็นเดือนปัจจุบันนะครับ ก็หมายความว่าจะเป็นเดือนปัจจุบัน อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจนะนี่คือการทำทำทำ month diff นะ ถ้าผมทำจริงๆ ผมก็จะเอาสูตรนี้เข้ามาไว้ข้างใน สูตรด้วยกันอย่างนี้นะครับ Ctrl C นะครับ นี่ เอาสองสูตรนี้มาลบกันนะครับ สูตรไหนมีค่าเยอะกว่าสูตร ก็เอาไว้ข้างหน้านะครับ Ctrl V แล้วก็ลบอย่างนี้นะครับ อ่าเขาก็ได้ตีค่าหนึ่งออกมา เนี่ยตีค่าหนึ่งออกมา ถ้าเป็นหนึ่งก็เมื่อเมื่อไหนก็เป็นหนึ่งก็คือผ่านมาแล้วห่างกันนะครับ ห่างกันประมาณนี้เป็นค่าหนึ่ง คนละเป็นเดือนที่แล้วเดือนที่ผ่านมาถ้าค่าหนึ่งค่าศูนย์ก็จะเป็นเดือนปัจจุบัน ค่าสองก็จะเป็นเดือนที่ผ่านมาสองเดือนแล้วอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือหลักการทำ month diff นะครับอ่ะต่อมายังมี week diff อ่า week diff ยังไง week diff คือยกตัวอย่างว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าหัวหน้าบอกว่าฉันต้องการดูข้อมูล summary ย้อนหลังหนึ่งอาทิตย์ คุณจะทำยังไง ถูกต้องไหมครับ ย้อนหลังหนึ่งอาทิตย์นะ เราจะทำยังไง เพราะฉะนั้นวิธีการทำเนี่ยมันจะมีสูตรสูตรหนึ่งที่ชื่อว่า week num ผมจะให้ดูนะครับ เท่ากับ Week num ในหนึ่งปีเนี่ยจะมีจำมีว่า ตอนนี้เราอยู่ week ที่เท่าไหร่ นะครับ เหมือนกับอะไรอะ เหมือนกับยางรถยนต์น่ะเวลาเขาผลิตอ่ะเขาจะผลิตที่ week เท่าไหร่นะเขาบอกเป็น week อ่าถ้า week เล็กน้อยๆหน่อยก็จะเป็นต้นปี week ปลายๆหน่อยก็จะเป็น ปลายปีเนาะอ่ามาดูจากนั้นเขาบอกว่าวันที่ผมเอาวันที่ชุดนี้นะครับ มีประเภทประเภทไม่ใส่ก็ได้นะครับ เราต้องใส่เป็นหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าเริ่มต้นที่วันที่หนึ่งเอ้ยเริ่มต้นที่วันอาทิตย์นะครับ เราสามารถกำหนดเริ่มต้นได้ นะครับ อ่ะ ทีนี้ผมมาดูครับ สังเกต สังเกตว่าเป็นเก้านั่นหมายความว่าเป็นสัปดาห์ที่เก้า ตอนนี้ตอนนี้เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่มาดูนะครับ เท่ากับ week num อ่า week num แล้วก็เป็น today เลยครับ คำสั่ง today อย่างนี้ นะครับ ตอนนี้เป็นสัปดาห์ที่สิบสาม สัปดาห์ที่สิบสามใช่ไหมครับ สัปดาห์ที่สิบสามกับสัปดาห์ที่เก้าห่างกันกี่กี่สัปดาห์ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้ที่สุดดีที่สุดก็คือเราเอาชุดคำสั่งชุดนี้เข้าไปลบ ครับ Ctrl C เข้าไปลบกับ เนี่ย เราเอา week เอา week week num ที่ ที่ใช้ today เป็นวันที่กับ week num ที่ใช้วันที่ที่เอามาจาก database ของเราที่ข้อมูลของเรามาลบกันนะครับ ลบกันเขาก็จะได้สี่ นั่นคือย้อนหลังสี่สัปดาห์ เขาก็จะย้อนหลังสี่สัปดาห์นะครับ อันนี้เดี๋ยวทีนี้ผมขอลบออกแล้วผมก็จะทำการ ถ้าเราต้องการซ้ำอาทิตย์อาทิตย์ปัจจุบันเราก็ทำได้ละทีนี้ใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ผมลอง Ctrl C ผมวางนะครับวางสูตรก่อน Ctrl V เห็นไหมครับ ถ้าเป็นศูนย์ก็คือสัปดาห์สัปดาห์ปัจจุบันนะครับ อ่า ดูที่เป็นหนึ่งนะครับที่เป็นหนึ่งอ่ะเป็นหนึ่งเป็นอันนี้เป็นสองนะเป็นสองวันที่ วันที่สิบสี่เราดูวันที่เลยครับวันที่สิบสี่ อ่าวันที่สิบสี่ เนี่ยวันที่สิบสี่ครับวันที่สิบสี่เนี่ยย้อนหลังไปสองสัปดาห์เห็นไหมครับ อ่าก็เป็นสัปดาห์หลังไปสองสัปดาห์อ่า เดี๋ยวผมฟิลเตอร์ดูวันที่หนึ่งก่อนก็ได้อ่าดูดูที่เป็นย้อนหลังหนึ่งสัปดาห์จะเป็นวันที่ไหนบ้างนะครับ เราขอฟิลเตอร์นะครับอ่า ฟิลเตอร์ ย้อนหลัง มีหนึ่งไหมเนี่ย ไม่มีหนึ่งเหรอ อ้าวไม่มีหนึ่ง แสดงว่าอ๋อไม่มีหนึ่งเหรอ สอง หนึ่ง ช่วงวันที่นั้น ไม่มีข้อมูล แสดงว่าไม่มีข้อมูล <laughs> อ่าไม่เป็นไรครับ มีข้อมูล อ่ะ อันนี้คือเวลาเราทำพวก weekday week diff มาในนี้นะครับ เราก็ query ก็มาบอกว่าโดยที่เป็นกี่สัปดาห์ สัปดาห์ย้อนหลังไปกี่สัปดาห์เราก็จะได้ละ อะไรประมาณนี้ query sum อะไรพวกชุดข้อมูลพวกนี้พอเราต้องทำพวกคอลัมน์คอลัมน์เขาเรียกว่า dummy column ขึ้นมาเพื่อเป็น dummy เพื่อเป็นคอลัมน์ในการ fill ข้อมูล เป็นเงื่อนไขในการจับข้อมูลเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ